คือตอนนี้เนี่ยเขาหัวเราะเสร็จกันไปแล้วแม่พี่เพิ่งบอกเอ้ยฉันเพิ่งรู้ว่าหัวเราะ
โอเค
แต่ว่ามาวันนี้นะคะ คณะรถเคาะก็ถึงบ้านกกอกแต่ตอนนี้
อืม
ตกลงว่าแม่พีมันถูกเสน่ห์ลดเคาะหรือว่าเป็นอหยังหน้าตาสลือสลึมว่ะ
สลึมสลือ
สลือสลึม
สลึมสลือ
ฮะ
สลือสลืมมันละ
บอก
เออ
บอก
สลืมสลือ
สลึมสลือเหรอแม่
ส ลือสลืม
สลึมสลือ
สลึมสลือ
เออต้องสลึมสลือ
สลือสลึม
ภาษากลาง
แล้วแต่จะว่ากำลังก็ได้
เออ
อันนี้นะ
สลือสลืม
เนาะ
สลึม
เนาะคุณกัญญา
เพิ่นเถอะให้เพิ่นเถอะ
สลือสลึมสลึมสลือ
โอ้
ให้เพิ่นเถอะ
เออสลืมสลือ
มันเป็นสลึมสลือ
อ๋อ
บอก
บอ
แต่แกน่ะสลือสลึม
อ้อต้องเข้าใจนะถ้าแม่ว่าถูกแล้วก็บ่แม่นแม่
เอาอ้อต้องเข้าใจไงอ้อก็เข้าใจอยู่
เออ
อ้อ
แต่พวกนี้ที่บอกเข้าใจ
อ้อเข้าใจไหมอ้อ
โอ้
อ้อเข้าใจไหมเนี่ยอ้อเนี่ย
เออแม่นเนาะ
พวกสองคนนั่นที่บอกเข้าใจอ่ะ
แม่นสองคนนี้นะคือบ่เข้าใจวะ
พรุ่งหน้าแม่ว่างบอก
จักแล้วก็ไปถามนักปุ๊กปุ๊กว่างอยู่บ่ฉันตัว
โดดลงไปรถ
ระวังนะแอน
ฮะ
เหยียบระวังไม้แป้นกระดกนะ
โอ้ตายแล้ว
โอ้ยได้ช็อตเด็ดเหยียบเลย
โอ้ยคนเชียร์
แล้วเรา
คือเอางานอย่างเดียวตอนเนี้ยไม่รู้แหละ
ยาย เราจะถ่ายทันไหม
ส่งเสริมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทันช็อตเด็ดนะเรา
มากเลย
เดี๋ยว
จะทันไหม
โอ้ยตั้งแล้วนี่
เดี๋ยวรู้สึกว่าจะเอาแต่คลิปอย่างเดียวนะฮะ
ไม่เราต้องทำมาหากินเอง
โอเค
นี่เอ็นพักนี้ เขาบอกให้ถ่ายได้คนบางคนนะเขาต้องหาคอนเทนต์เองได้
ลบ ลบ
คนบางคน
ลูก
เอามีการคนมาคนอีก
คนบางคน
ที่ไหนอีก
ต่างหาก
คน
เนาะ
โอ้
บางคนบ่ได้เกิดมาเพื่อเฮา
ย
จุก ถูกแม่น
ดาวมีใบเบิ้ง
เขาเลยไปเป็นของเขา
งง ถูกโอ้โหสุดยอด
เขาเลยบ่มักเฮาจอย
จอย
แม่น เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งลำแข้งลำขาตนเอง
นั่นไง ลำไพ่ด้วยไหม
นี่เป็นปรัชญานะนี่
อืม
ห้ามยืมจมูกคนอื่นหายใจ เราโตได้ด้วย
ลำแข้ง
กำลังของเราเอง
ลำขาแต่
เนาะ
มาตอนนี้นะแม่พีสงสัยถูกชะนี
ครับ
แกล้งเคาะค่ะ
เอาถาม
สลือสลึม
แม่พี่มัน
อ๋อ
นี่
อันนี้นะคะโดนมนนะคะ
คาถา
คาถาจาก FC จังหวัดตรังนะคะโอ้โหสลึมสลือนะคะตาก็จะลืมไม่ขึ้นสงสัยหนังตาหย่อนไอ้หนังท้องตึงหนังตาก็
หนังท้องตึง
หนังตาตึง
เลยหย่อน
หนังท้องก็จะ
หนัง
เฮ้ย
หย่อน
ตาตึงหนังตาหนังตาตึงหนังท้องหย่อน
ยายตอนนี้หนังตามันจะตึงนะ โอ้ ไม่มีอะไรค่ะนั่งฟังอย่าลองฟังเพลินนะคะแกเล่าถึงเคาะสุดทาง
แต่มองดูนะ แต่ ข้อสุดทางจริง
คนค้ำก็ค้ำ สุดคลิปเลย
แต่ว่าดัมมี่นะคะไม่ได้คำหรอก
โอ
พี่ดัมมี่
เขา
้
เครียดอยู่
ไม่ได้เครียดเ
เครียด
จะพาไปถึงไหนเนาะนี่
ขาหัวบอกว่าอุ้ยยายสมองยายนี่เอามาทางไหนโอ้ยคนก็ว่าตามที่เห็นคนไม่ได้ยืมไผเลย
ไม่ได้ยืมไปเลย
ก็มันข้ออีลีบริษัทรถเจ้านะ
ใช้ศัพท์คำว่ายืม
ยืม
ฉันไม่ได้ก๊อปปี้หรือว่าคัดลอกบุคลิกหรือว่าความ
ยืมเหรอ
บ่ได้ยืมสมองใครมา
คิดใครมาแต่แม่ใช้คำว่ายืม
แค่ยืม
ยืม
โอ
เพราะไหมลูก
้
เพราะครับ
ใช่ยืม
เอายืม
ไม่ได้ยืมใครมา
เดี๋ยวค่อยไปคืน
เขาเอามาคืนเขาต้องยืมยายก่อน
แมน
แมนบ่
แมนครับ
แมนได้ จริงแต่ตอนนี้ดูเหมือนแม่พีนะ
ไปอีกแล้ว
ไปหอยลบพันเรากลับมาหมองเก่าอีกแล้ว
ถูก แม่พีถูกชมนต้องตาและต้องใจแกล้งเคาะ
ยาย ยายจะไปไหนวันนี้
แต่ว่าพูดตามตรงเด้อไปก็ตอนบ่ายค่อยไปอยู่เคาะเด้อ
แม่ขาเลาะเลยนะเจ้า
ฮะ
ขาเลาะเลยนะ
เฮ็ดจังไดค่อยสิปา FC ค่อยก็บ่ได้เด้โอ้ยค่อยต้องอยู่ใน FC นะคะ
เมื่อคืนเนี่ยมาถึงกี่ทุ่มนะ เห็นน้องน้องสู้น้องต้ารอ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน โอ้
ไปไหนอะ
มีหน้าเราค่อยลงมา
เที่ยงคืน
เห็นเจ้าเปิดไฟอยู่
ก็มันมีเลข00ได้
00
เบิ่งเออ
เห็นกันได้ด้วยเหรอ
เห็นได้กับบ้านหนูอยู่ตรงนี้อะพี่
เที่ยงคืนนี้มีเลข00
เนี่ยผ่านบ้านเขาไปหลังหนึ่ง
มีเลข เบิ่งอันนั้นบ่เป็นโอ้
มองมาจะเห็นบ้านจะลองอยู่
เที่ยงคืนแล้ว
ถ้าตรงบันไดน่ะ
ไม่ใช่นครพนม
ค่ะ
เออไม่น่าจะเป็น
ตรงกันนี่แหละ ตรงกันนี่แหละค่ะ
อันไปเมื่อวานนี่บ่อันนั้นน่ะอันไปเมื่อวานบ่
เนี่ยไปตอนนี้
ว่าจะอัน
ที่ไทยมัน
ชวนยายรอนะคะฉลองหัวหมูแต่ยายไม่มีวันว่างนะคะเพราะคิวแน่นเอียดเลยนะคะ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวฉลอง
ถ้าตั้งคณะนะคะ อะไรนะจำลองมาเดินศิลป์รับรองนะคะยายรองไม่ได้อยู่บ้าน ตาถาปลดออกเลยจากตำแหน่งแม่บ้าน
กลุ่มปิดนะ
เดี๋ยวค่อยจะไปหามิสเตอร์อื่น
มิสเตอร์
มิสเตอร์ถานี่
แล้วเรา
เอาไว้ข้างหลัง
เพราะว่ามิสเตอร์ถานะคะ รอยายรองมานานเมื่อคืนนี้ก็มาสะดึกเลยนะคะ
งานบ้านงานลาด
แล้วก็จะไปเลาะอีก
แมน
งานบ้านก็บ่ได้เห็นจากเถื่อ
อ๋อไม่ได้เห็นสักเทือ
เราบอกว่า
โอ้โหยาย
เรามี
ยายขาเลาะต้องตั้งฉายาใหม่แล้ว
ว่า
ยายลองขาเลาะ
เออเอาไปเลย ตั้งเลย
เรื่อง
แมนบอก
อืม
วันนี้นะคะ ก็จะเลาะนะคะ
วันนี้ก็จะเลาะอีก
แต่
ใช่
เราก็ทำแบบ
กลับมาวันที่2เลาะ
ไม่ต้องแบบ
ถ้ายายจะทิ้ง FC คนนี้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อโอเค
พิเศษ
เมื่อวานนี้ก็ไปส่ง FC ใช่ไหม
คุยกับบอส
FC อันนั้น FC ตกรถเขาเอาแกมาทิ้ง
ใต้ของ Triple A
ว่ามี FC ตกรถด้วย
เออตกรถ
โอ้โห
ยายก็เลยเข้าไปช่วย
บอกโอ้เป็นนางเอกขี่ม้าขาว ไม่ใช่พระเอกแล้ว
ต้องออกกลางแจ้งอะเรา
แต่เผอิญยายไม่มีรถ อย่าให้ยายมีรถนะ
โอ้
ก็เลยไปอาศัยรถเขาก็เลยเป็นรถเคาะ
อย่าให้ยายมีรถนะจำดีๆนะคะ FC
อย่าให้ยายมีรถ
อย่าให้ยายมีรถนะ ใครจะกล้าขี่กับยายไหมเนี่ย
ถ้ายายมีรถนะไม่ต้องออกเดี๋ยวเติมเองน้ำมันนะ
เหรอ
ไปส่งเลย
เคาะสุดทาง
ทั่วราชอาณาจักร
ขับเองเป็นไหม
ไม่ต้องจ้างให้คนขับ
อ๋อนี่
มีการจ้างคนขับอีกต่างหาก
คณะเราเยอะแยะ
อันนี้คนขับรถใช่ไหมสองคนขับรถน่ะยายน่ะคนขับรถน่ะสองคน
ละครสั้น
แบบนั้นก็
ละครสั้น
มันสามารถ
โอ้โหยายเลาะตลอด
ทำได้ทั้งสองอย่าง
แล้วพอ FC เกาะกลุ่มกันสักพักหนึ่งเราก็ทำระบบ
นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เลาะอีกเดี๋ยวกลับมาตาท้าจะย้ายออกจากทะเบียนบ้านนะคะยายลอง
ก็ค่อย move เข้าไป ครับผม
โอ้แม่พี่จะทำยังไงได้คนมันจะ
ก็จะมีสอง
ดัง
มันก็ต้อง
เฮ้ย
มันอยู่ไม่ได้
โหมโรงก่อนใช่ไหมเหมือนวง
คนมันดัง
อยู่ไม่ได้
ดนตรีเขา
จะหยุดชุดไม่ได้อยู่
ใช่
ทำ
ใช่
เรา
กลุ่มเปิดก่อนแล้วค่อย
ต้องทำเป็น EP
คนมันจะดังเนาะ
คือเราต้องทำเป็นละครสั้น
โอ้โหคนมันจะดัง
ดังนี่มันจะดังแบบไหน
เผยแพร่ไปก่อน
คือเราแสดงเองอ่ะ
ก็ให้เบิ่งเอาในคลิป
มันทำให้ดูว่า
อ๋อ
เบิ่งไป
ข้างในจะมีอะไร
คนมันจะดังหยุดไม่ได้ดังแบบไหนให้ไปดูที่คลิปแม่พีกกอก
ใช่ใช่
โอ้โห
จบ เอาอีกแล้ว
ก็แค่นอนยังหมื่นวิว
คนมันจะดังหยุดคนมันจะดังชุดไม่อยู่อยากดูต้องไปดูช่องแม่พีกกอก
อยากรู้ต้องไปดูที่ช่อง
อ้าว
ต้องไปรู้
แม่พีกกอกนะคะ
ไป
แม่ว่าปิ้นไปปิ้นมานี่แม่
อยากดูต้องไปรู้ที่ช่องแม่พีกกอกเลยค่ะ
ลูก ถ้าว่าวถือกับโบแม่นย่ายแล้วเนาะ
นี่ไม่คือตัวตน
โอ้
โอ้นั่นสองคนนี้ยังบ่ทันจัก
มึงแต่สายเฉียนได้ยังเปลี่ยนอยู่นั่นนะ
กะยาดอกเชื่อในอย่าไปเบิ่งเชื่อในเบิ่งหน้า FC บอกว่ายายเสื้อในยายบ่ได้ใส่บ้าบ่ค่อยใส่อยู่ ไม่ยังเจ้าขึ้นน้ำลายน้ำเชื่อนมข่อย FC ว้าว อะไรทำไมมันน้ำลายน้ำใจเชื่อยกทรงคอยชื่อมาให้แน่ว่า
โอ้ยเมื่อยหัว
เชื่อมันคอกว้างเขาอยากให้โชว์ลาย แต่มันไม่มี ไม่มีอะไรนะแม่พี่ไม่มีเสื้อลายสายเนาะ เสื้อยกทรงลายสายนะ
อ๋อ ลูกจูงเลยสาย
เอาไปแซ่ไว้แม่นี่มันสิอันนั้น
โอ้
เหมือนไม่เลย
ที่เวลาจะใช้สามารถเปิดบลูทูธได้ใช่ไหมเปิด
ยาย
Wi-Fi เอา
เหมือนไม่เลยสายใช่ไหม
ต่อบลูทูธเอา
เดี๋ยวจะให้อันคุณกัญญาจะซื้อเสื้อลายสาย ขึ้นห้างเลย
โอ้โห
ไปพายายไปเที่ยวห้างไปซื้อเสื้อลายสาย
โอ้ โอ้ยาย
จะใส่ก็เปิดบลูทูธเอา
เฮ้ยแบบไหนวะ
เหรอ
ไร้สาย
เอา
อ๋อมัน
ไง
อะไรสายก็ต้องบลูทูธตัว
ไร้สายเนาะ
เออ โอ้ยตกข่าวแล้วแม่
อ๋อแม่เนี่ย
เดี๋ยววันนี้จะให้ชูต้ากับต้นอ้อไปต่อ ไม่ให้ยายตอนนี้เลย
นั่น ลำโพงบ่ทันแล้วอยู่นั่น
เอาละ
บอก
คาราโอเกะก็มา
โอ้ยังไม่เสร็จเหรอ
อุ้ย
เอาไปไหม
เจ้ายังบ่เห็นบอก
ไปไหม
เราก็ไปต่อโหลดสิได้ถ่ายคลิปไป
แล้วก็ใส่อะไร
ไป
มันสิสวยเด้
อันที่
เดี๋ยว
หันมาแม่
เป็น
ยายจะเดิน
สิเดิน
วูบวูบ
ทางไหน
ทางไปเออ
วับวับนะโอ้ยเขาไปบ่ายพูน
แมน
อันนี้ก็จะเที่ยง
เที่ยงแล้ว
เออ
แล้ว
ก็กว่าจะถึงยาย
กระยาดอกบ่ายสองบ่ายสามไปนอนเลยเราไม่ต้องเที่ยววันนี้
โอ้ย
นอนอยู่บ้านซะ
เขาตั้งใจจะมาเที่ยวนะยาย
เดี๋ยว
ไม่เอา
นะ
พี่
ฮะ
รับรองแกตั้งคาราเสร็จแกจะอยู่นี่แหละ แกไม่ไปอุบลแน่เลยพี่เชื่อหนู
อย่าว่าแม่
รับรองได้เที่ยวอยู่ที่กกอกนะวันนี้
อุ้ย
ก็เช็ค
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไป
ก็ดีแล้วไงแม่พี่
พรุ่งนี้เข้าไปเจอที่อุบล
อิน โรงแรมไว้ไปถึงก็นอน
ไม่
โอเค
เลย
เราไม่ต้องไปกินหัวหมูต่อ
ก็เช็คอินที่โรงแรมไว้ก็ได้ไปถึงก็นอนเลย
พี่ เช็คอินกกอก
จะอินกกอก
พี่
ก็คุณ
โรงเรียน
เที่ยว
กัญญาจะมาเที่ยวกกอก
เออ
เปลี่ยนแผนซะแล้วยาย
เปลี่ยนแผน เขากำลังไปล่องเรือ
อืม
แม่เปลี่ยนเป็น
เดี๋ยวแอนพรุ่งนี้ก็ลองได้
กกอก นั่นเห็นไหมเห็นไหมหนูบอกแล้วเห็นไหม
เรียบร้อย
โอ้ยยาย
เรียบร้อยแล้วโดนยายอเนาละ
ปรับเปลี่ยนขบวนด่วน
ยายเบี่ยงเบนความสนใจ
ไปนี่นะ
ไม่
ละ
คือแม่แกเห็นลูกๆมาปุ๊บแกก็ไม่อยากไปไง
นี่ไงครับมาเที่ยวกับคนอุบลก็ได้
เนี่ย
ไม่ใช่อันแบบนี้อันไป
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็ได้ว่าอุบลมีอะไรบ้าง
เออเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออเออ
โอ้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็ได้
ไปแล้วก็
ทริปนี้เที่ยวอุบลโดยคนอุบล
ออกจาก
โอ้
เออ
เล่าให้ฟังเอง
แต่ว่าคน
ตรงนี้เลยเออโดยที่ไม่ต้อง
ใช่
อุบล
ไป
ใช่
อยู่กกอก
เออ
สรุปแล้วคือเที่ยวทิป
เที่ยวทิพย์คิดไป